สวัสดีครับ ผม k bank proshop วันนี้จะมาสอนติดตั้งวิทยุ Android นะครับในรถยนต์ Honda HRV 2022 อุปกรณ์มี 1 ไขควงปากแบน 2 ชุดบล็อกนะครับเบอร์ 8 กับเบอร์ 10 พร้อมตัวขันด้ามกอกแกกนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราใส่เบอร์ 8 ไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเปิดเก๊ะนะครับ แล้วก็ล้วงเข้าไปนะครับ ดึง ชุดนี้ออกมาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาไล่ปลดปลั๊กนะครับปลั๊กแอร์กับปลั๊กไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็นะครับใช้ไขควงปากแบนที่เราเตรียมไว้นะครับ มาขีด เดือยล็อกกิ๊บนะครับ ด้านข้างนะครับ เขี่ยซ้ายขวาแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ แล้วเราก็เอาเก็บไว้ด้านหลังนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาเบอร์ 8 นะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ มองเข้าไปนะครับจะมีน็อตนะครับ ให้เห็นนะครับเบอร์ 8 2 ตัวนะครับทำการขันน็อตเบอร์ 8 ก่อน หลังจากนั้นก็ค่อยๆขันไปนะครับ ขันไป นะครับ ออกมาแล้วนะครับ 1 ตัว แล้วก็ตัวที่2นะครับกำลังจะออกตามมาเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเอา ลูกบล็อกเบอร์ 10 ที่เราเตรียมไว้นะครับ มาขันนะครับ จะมีหัวน็อตนะครับอีก2ตัวนะครับ ซ่อนอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ ขันนะครับออก ค่อยๆขันนะครับ แล้วก็ ทางที่ดีนะครับ ควรจะหาผ้ามาลองนะครับ เพื่อกันน็อตตกลงไปนะครับ ออกมาแล้วนะครับ 1 ตัวนะครับ ตัวที่2ก็กำลังจะออกตามมานะครับ เมื่อตัวที่2ออกมาแล้วนะครับ เราก็เอาขาเหล็กของเขาออกมานะครับ เอาวางไว้ด้านล่างก่อนนะครับ แล้วก็ทำการดึงวิทยุ ออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆปลดปลั๊กนะครับ แล้วก็ทางที่ดีนะครับ หาผ้าหาอะไรมาแหย่ไว้นิดนึงนะครับ กันไปโดนหัวเกียร์เป็นรอยนะครับ เราก็จะเริ่มตั้งแต่ปลดปลั๊กไฟเมนนะครับ จับให้ถนัดก่อนนะครับ โอเค นี่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้น USB อีก2ช่องก็ดึงออกมานะครับ แล้วตามด้วยปลั๊กกล้องแล้วก็ปลั๊ก FM นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาดึงพลาสติกนะครับ ตัวครอบด้านบนออกนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ หลังจากที่เราดึงนะครับ ดึงไปเรื่อยๆนะครับ จะค่อนข้างแข็งนะครับ ออกมาแล้วนะครับ บิดกลับครับ ปลดปลั๊กเซ็นเซอร์ตัวนี้ออกนะครับ โดยการกดที่เดือยล็อกนะครับ แล้วก็ดึงได้เลยนะครับ แล้วก็ดันออกมาวางไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะประกอบกับตัว วิทยุใหม่ของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะมีปลั๊ก อีกหนึ่งชุดนะครับ เป็นปลั๊ก Data นะครับ เราต้องมาแกะตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะดึงลงมาได้เลยนะครับ เป็นแค่กิฟล็อกเฉยๆนะครับ ตำแหน่งปลั๊กนะครับ จะอยู่ตรงกล่องสีดำๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูก่อนนะครับ นี่นะครับ เราต้องมาไวริ่งตรงนี้นะครับ โดยการปลดปลั๊กนี่ออกมานะครับ จะมีชุดเดียวนะครับ ที่เป็น 24 พินเสียบกันได้นะครับ อย่าไปถอดผิดปลั๊กนะครับ นี่นะครับ เอามาละ แต่อย่าเพิ่งเสียบนะครับ ให้เราทำการร้อยนะครับ จะมีสายแดงดำเนี่ยนะครับ เราร้อยขึ้นไปก่อนนะครับ ร้อยขึ้นไปก่อน ย้ำนะครับ อย่าเพิ่งใส่ปลั๊กนะครับ ให้เราร้อยขึ้นไปก่อนครับ โดยจะมีรูด้านข้างนะครับ สำหรับมือใหม่ก็อาจจะร้อยยากนิดนึงนะครับ แต่ผมร้อยจนชำนาญแล้วนะครับ แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งล้วงแล้วดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาที่ปลั๊กไฟนะครับ ด้านหลังมีเดนล็อกแบบนี้นะครับ ให้ใช้เป็นไขควงปากแบนก็ได้ หรือว่าเป็น คัตเตอร์นะครับ ที่มันแข็งๆหน่อยครับ เพื่อที่จะเขี่ย เข็มขัดล็อกนะครับ ให้นั่นขึ้นมาแล้ว แล้วก็คว่ำเดือยลงนะครับ สีแดงเสียบบนสุดนะครับ สีแดงเสียบบนสุดนี่นะครับ นี่นะครับ สีดำเสียบข้างล่างนะครับ จะอยู่รูที่2ของปลั๊กนะครับ ตามรูปเลยนะครับ นี่นะครับ ให้เสียบตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ ดันเข็มขัดนะครับ หรือว่าเดือยล็อกสีดำๆลงไปให้จมนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ไม่เข้าเนี่ย เข็มขัดตัวนี้จะดันไม่จมนะครับ ให้ใส่ให้จมก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราค่อยมาเอาปลั๊กเนี่ยครับ ไปไวริ่งเข้ากับตัวเดิมของรถนะครับ วิธีนี้จะเป็นการป้องกันนะครับ การช็อตนะครับ โดยการใส่ข้างบนให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาทำข้างล่างนะครับ เอาตัวเมียประกบกับตัวผู้นะครับ แล้วก็จะเป็นเดือยเหลืองนี้นะครับ แล้วก็เอาเสียบกลับเข้าไปที่เดิม แล้วก็ เราจะกลับมาเก็บงานตรงนี้ที่หลังนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะไปติดตั้งนะฮะในส่วนของไมค์บลูทูธนะครับ โดยการดึงลูกยางออกมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาไมค์บลูทูธของเราเสียบเข้าไปตรงเสา A ได้เลยนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ เลาะสายเสียบเข้าไป ขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะค่อยๆเลาะนะครับสายเข้าไปนะครับ ให้เข้าไปข้างในเลยนะครับ ถ้าสายไม่เข้าเวลาเราดันลูกยางอาจจะไปหนีบ สายไมค์ขาดได้นะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวใส่จากข้างล่างไปก่อนนะครับ จะได้เลาะเข้าง่ายๆนะครับ โอเค นี่นะครับ เข้าไปเรียบร้อยครับผม ลูดลูกยางเก็บได้เลยครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเอา หัวนะครับ แจ็คของสายไมค์ขึ้นไปด้านหลังวิทยุนะครับ โดยการเลาะสาย นะครับ ด้านใต้นะครับ เราก็จะทำการนอนนะครับ แล้วก็เอาสายลอยขึ้นไปด้านในนะครับ จริงๆใช้ไม้แขวนผ้าก็ได้นะครับ แหย่จากข้างบนลงมาข้างล่าง แต่เราจะไม่เห็นว่าสายติดอะไรหรือเปล่านะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงนะครับ การดึงแล้วสายขาดหรือว่าอาจจะไปหนีบ กับอะไรได้นะครับ ก็เลยต้องนอนนะครับ เพื่อที่จะดูว่าสายที่เราพาดผ่าน โดนอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็เอาหัวแจ็คนะครับ ไปฝากไว้กับสายด้านหลังนะครับ แล้วเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะไป มองหานะครับ แล้วก็ดึงสายนั้นขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขอมองก่อนนะครับ ว่าอยู่ตรงไหน ถ้าคนมือเล็กๆนะครับ ก็จะล้วงได้นะครับ แต่ถ้ามือใหญ่ก็แนะนำให้ใช้ ไม้แขวนผ้านะครับ จะดีที่สุดนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงนะครับ แขนเราไปโดนเหล็กด้านในบาดนะครับ เพราะเหล็กคมมากนะครับ โอเค เห็นแล้วครับ โอเค มาแล้วครับ หลังจากนั้นก็จะไปใส่สายแจ็คอื่นๆนะครับ เดี๋ยวขอจัดระเบียบที่นั่งนิดนึงนะครับ เวลาเราใส่นะครับ ผมจะเริ่มจากปลั๊กกล้องก่อนนะครับ แต่ พี่ๆทางบ้านเริ่มจากปลั๊กไหนก่อนก็ได้นะครับ เวลาใส่ก็ให้ดูพินนะครับ ว่าพินมันขนานกันพอดีหรือเปล่านะครับ ถ้าดันเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันแน่นๆนะครับ ให้ลองเอา หาไขควงปากแบนนะครับ ดันพินบางอันนะครับ ที่งอๆหรือว่าโค้งๆไม่ตรงกันไม่ได้ขนานได้ฉากเนี่ยนะครับ เพื่อป้องกันพินหักหรือว่าพินล้มนะครับนี่ครับนี่ใส่เรียบร้อยละ ก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ นี่ครับใส่ปลั๊กไฟไปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะตามต่อด้วยปลั๊ก FM ครับ หลังจากนั้นก็ปลั๊ก USB ครับ ดันให้สุดเลยนะครับ พอหลังจากนั้นเราดันเข้าล็อกเรียบร้อยนะครับ ก็จะไปเอาปลั๊กนะครับ อีกชุดหนึ่งมานะครับ ที่มีถาดซิมด้วยนะครับ ชุดนี้จะเป็นปลั๊กพวก AV in แล้วก็เป็นมีปลั๊กกล้องนะครับ ปลั๊กกล้องก็เป็นปลั๊ก10 พินเล็กๆนะครับ เราก็มาดึงหาตำแหน่งกล้องหลังก่อนนะครับ โอเค นี่นะครับ กล้องหลังเราก็เสียบเข้าไปในปลั๊ก ของกล้องหลังนะครับ แล้วก็ส่วนกล้องข้างเราก็จะมาเข้าชุดที่ อยู่ในปลั๊กซิมนะครับ เข้าตำแหน่งวิดีโออินนะครับ อันนี้ก็เรียวๆเลยนะครับ ไม่ได้จัดฉากไว้ก่อนหน้านะครับอันนี้ครับเสียบเข้าไปนะครับ โอเค นะฮะ แล้วก็เอา แจ็คไมค์นะครับ เสียบเข้าไปในส่วนของแจ็คไมค์แล้วเราก็จะทำการพันสายเก็บแล้วก็เตรียมตัวประกอบนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ขอ เตรียมเครื่องมือนิดนึงนะครับ เริ่มจากเอาเทปผ้านะครับ ไล่พันเก็บสายนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ในการพันเก็บนะฮะ เทปที่ผมเลือกใช้จะเป็นเทปผ้านะครับ เพื่อป้องกันเสียงนะครับ แต่ถ้าพี่ๆทางบ้านไม่มีนะครับ ก็ใช้เป็นเทปพลาสติกก็ได้นะครับ เราก็ค่อยๆพันเก็บตามอัธยาศัยเลยนะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะหาผ้ามารองนะครับ เพื่อที่จะไปกันมันไปโดนคอนโซลเป็นรอยนะครับ อันนี้จะเป็นเสา 4G นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพันเก็บไว้ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากเราดึงสายออกมาที่เราจะใช้นะครับ ความยาว พอสมควรนะครับ ก็ประมาณสักคืบครึ่งนะครับ ที่เราจะใช้นะฮะ ที่เหลือเราก็จะพันเก็บไปกับตัวไอ้นี่เลยนะครับ ปลั๊ก USB เลยนะครับ นี่ครับ พันเก็บไว้ด้วยกันเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเสา GPS นะครับ ผมก็จะมาผูกติดไว้กับ ปลั๊กไฟนะครับ หรือว่าเป็นปลั๊กเมนหลักนะครับ ในที่นี้เพื่อไม่ให้ตัวเองงงด้วยนะครับ เวลาประกอบ เพราะว่าด้านหลังจอนะครับ จะมีช่องสำหรับใส่ เสา 4G นะครับ กับใส่เสา สัญญาณ GPS นะครับ ถ้าเราพันไว้ด้วยกันนะครับ บางทีเราอาจจะงงได้นะครับ ว่าเส้นไหนเป็น GPS อาจจะใส่ผิดใส่ถูกครับ แต่นี้เราแยกกันไว้ชัดเจน ไม่มีผิดแน่นอนครับ นี่ครับพันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมารวบชุดปลั๊ก 3-4 ปลั๊กเนี่ยนะครับ ติดด้วยกันเลยนะครับ รับรองครับไม่มีเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแน่นอนครับ ต่อไปก็จะเป็นการ พันสายกล้อง แล้วก็ชุดนี้เก็บนะครับที่ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วเราก็จะร้อยนะครับ ถาดซิมเข้าไว้ในเกะนะครับ โดยการเปิดเกะออกนะครับ แล้วมือล้วงจากด้านบนนะครับ มาด้านล่างนะครับ นี่นะครับ มือซ้ายจับได้แล้วนะครับ ดึงมาไว้ในเกะเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะ พันเก็บตัวกล่องนะครับ เพื่อไม่ให้กล่อง แคนบัสนะครับ ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ เราก็จะใช้เทปผ้า พันอีกเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเทปผ้าไม่มีนะครับ ให้ใช้เทปพลาสติกก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ไปซื้อแอโรเทปนะครับ ตามร้านแอร์นะครับ ม้วนละ100 กว่าบาทนะครับ ตัวนั้นก็จะ ช่วยซับเสียงนะครับ เวลาประกอบได้นะครับ แต่ที่ผมไม่ค่อยใช้แอโรเทปนะครับ เพราะว่า เวลาลอกออกนะครับ มันชอบเป็นคราบติดนะครับ นี่ครับ พันกล่องแคนบัสเก็บเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเอาจอมาประกอบนะครับ อย่าลืมเอาเซ็นเซอร์ใส่กลับไปด้วยนะครับ นี่ครับ โอเคเราก็จะเริ่ม เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ผมก็เริ่มจากนี่นะครับ ขันก็ไปเป็นเสา 4G นะครับ จะอยู่ด้านในสุดนะครับ แล้วก็ตามด้วย เสา GPS นะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราไม่แยกไว้นะครับ หัวปลั๊กหน้าตามันจะเหมือนกันเลยนะครับ โอกาสใส่ผิดใส่ถูกนี่เยอะมากครับ นี่จะเป็นเสา FM นะครับ เราก็ใส่เข้าไปครับ ไล่เสียบทีละปลั๊กเลยครับ อันนี้เป็นปลั๊ก USB ครับ อันนี้จะเป็นชุดปลั๊กแคนบัสนะครับ เสียบเข้าไป ค่อยๆจัดสายนะครับ นี่เป็นปลั๊ก ไฟปลั๊กลำโพงนะครับ เสียบเข้าจอเรียบร้อยครับ นี่ก็จะเป็นปลั๊ก ชุดวิดีโออินนะครับ แล้วก็ชุดถาดซิมนะครับ อยู่ด้วยกันในชุดนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ นี่จะเป็น ปลั๊กพัดลมนะครับ ระบายความร้อน ให้นำมาเสียบเข้าหากันแบบนี้นะครับ โดยการเอา จะมีไดล็อกนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ใส่ให้ตรงกันนะครับ แล้วก็พันเก็บครับ พันกันเสียงไว้สักนิดนึงนะครับ โอเค นี่ก็เดี๋ยวพัน อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดเสียงนะครับ ก็ เสียบปลั๊กนะครับของตัวเซ็นเซอร์เข้าไปให้เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะกวาดชุดสายนะครับ ลงไปด้านหลังนะครับ ค่อยๆนะครับ จัดระเบียบให้เรียบร้อยก่อนนะครับ พอลงไปครบหมดแล้วนะครับ เราก็จะทำการกดนะครับ เดยล็อกลงนะครับ อันนี้ครับ เรียบร้อยนะครับ ลงครบทุกจุดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเอานะครับ สวิตช์แอร์นะครับ ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ถอดแบบไหนใส่แบบนั้นนะครับ นี่ครับ ดูไดล็อกให้ตรงแล้วกดเลยครับ โอเค กดเรียบร้อย จะเปิดกุญแจ on นะครับ นี่ครับ ระบบ ติดขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ระบบทุกอย่างผมเซตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เซตก่อนประกอบนะครับนี่นะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับกล้องข้างทำงานนะครับ กดใช้งานได้นะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวดูในส่วนของกล้องมองหลังครับ ทำงานปกติ ปรับมุม3ระดับได้ โอเค เพียงเท่านี้การติดตั้งจอ Android ใน HRV 2022 ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ของ
ขอบคุณครับที่รับชม